ด้านหลังมาให้ให้นักเรียนเติมคำว่าการและคำว่าความเท่านั้นนะคะด้านหลังก็จะเป็น คำนามแล้วก็เป็นคำวิเศษนะคะก็จะให้นักเรียนนำมาเติม ด้านหลังนะคะ ให้ให้นำมาให้นำคำว่าการและนำคำว่าความมาเติมให้เป็นคำนามซึ่งด้านหลังนี้ก็จะมีทั้งคำกริยาแล้วก็คำวิเศษค่ะอย่างเช่นการอาบน้ำความอบอุ่นการขับรถความอดทน หน้านี้พีรวิทย์ได้สิบคะแนนเลยนะคะเป็นแบบฝึกหัดที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายๆแล้วนักเรียนก็ทำได้ถูกต้องเลยค่ะส่วนใบความรู้ใบที่สี่นะคะก็จะบอกถึงหน้าที่ของคำนามนะคะว่ามีทั้งหมดกี่หน้าที่ในนี้จะบอกถึงสามหน้าที่ประโยคเป็นประธานของประโยคคือหน้าที่ที่หนึ่งเป็นกรรมของประโยคเป็นหน้าที่ที่สองแล้วก็เป็นส่วนขยายคำต่างๆเพื่อที่จะให้ประโยคนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะเป็นหน้าที่ที่สามของคำนามเมื่อบอกถึงหน้าที่ของคำนามเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็จะได้ มาทำแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดที่ห้าตรงนี้เป็นแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนนำคำนามนะคะซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่ตายตัวนักเรียนสามารถที่จะคิดนอกเหนือจากที่คุณครูกำหนดให้นะคะซึ่งก็หลากหลายคำตอบนักเรียนก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะหน้านี้พีรวิทย์ได้แปดคะแนนค่ะอย่างข้อที่หนึ่งนะคะถามว่าบุญเพ็งเป็นตำรวจฝีมือดีบุญเพ็งเป็นตำรวจมือดีมักจับบางคนนักเรียนตอบคนร้ายนะคะนักเรียนบางคนตอบว่าผู้ร้ายนักเรียนบางคนตอบว่าโจรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้คำตอบได้เช่นเดียวกันเพราะนำคำมาเติมแล้วนะคะก็ได้ใจความสำคัญและใจความสมบูรณ์แล้วก็เป็นความหมายที่อยู่ใน แวดวงเดียวกันนะคะก็ถือว่าถูกต้องไม่มีคำตอบที่ตายตัวคำเหล่านี้ที่นักเรียนนำมาเติมมักจะเป็นคำนามทั้งหมดนะคะ เพื่อเติมเพื่อที่จะให้ประโยคสมบูรณ์อย่างข้อสี่ค่ะแม่จัดพริกมะละกอมะนาวมะเขือเทศน้ำปลา น้ำปลาล้านะคะเพื่อทำจุดๆๆนักเรียนตอบว่าส้มตำบางคนตอบว่าอาหารนะคะก็ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะอย่างข้อห้าคุณครูห้ามให้นักเรียนไม่ให้ใช้โทรศัพท์ ในเวลาเรียนถูกต้องนะคะบางคนใช้คำว่ามือถือบางคนใช้คำว่าเครื่องมือสื่อสารแบบนี้ก็เป็นคำนามและเป็นประโยคที่สมบูรณ์ก็ถูกต้องเช่นเดียวกัน และสุดท้ายค่ะเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็จะได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะเรื่องคำนามเช่นเดียวกันซึ่งก็จะเป็นคำถามเดียวกันกับ แบบฝึกหัดก่อนเรียนนะคะแต่เราเอามาสลับข้อกันเมื่อนักเรียนเรียนแล้วจะมีความเข้าใจเมื่อสักครู่พีรวิทย์ได้ แบบฝึกหัดก่อนเรียนนะคะ จะได้หกคะแนนค่ะ พอเขาเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดเก้าคะแนนค่ะ ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียน แล้วก็แบบฝึกหัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูได้มีการเฉลยไว้ท้ายบทเรียน ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะได้ใช้ความซื่อสัตย์ด้วยนะคะ ไม่เปิดดูคำเฉลยก่อนที่จะลงมือทำค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของนวัตกรรมที่นำไปใช้กับนักเรียนนะคะ เป็นชุดแบบฝึกหัดเรื่องคำนามค่ะ